ครูท่านใดกำลังมองหากิจกรรมใหม่ๆ และกิจกรรมสนุกๆ ไม่ควรพลาดคลิปนี้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ วันนี้เว็บไซต์ quizlet.com มี New Activity หรือกิจกรรมใหม่ๆ ที่ชื่อว่า Checkpoint เดี๋ยวจะพาไปลองเล่นพร้อมๆกันครับ มาเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ เพื่อนำไปเปลี่ยนการสอนให้สนุกและเพิ่มความสุขให้กับการเรียนรู้กันเถอะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ วันนี้จะว่าบังเอิญก็ได้นะครับ ไม่ใช่วันนี้สิ เมื่อวานนี้นะครับ พอดีผมมีโอกาสได้เข้ามาแวะเวียนที่เว็บไซต์ Quizlet นะครับ ก็มาเจอกับ New Menu หรือว่า New Activity นะครับ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็ได้เข้าไปทดลองเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เลยอยากจะมา แบ่งปันนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในวงกว้างเพิ่มขึ้นในคลิปนี้ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้และไปทดลอง New Activity ที่ชื่อว่า Checkpoint ในเว็บไซต์ quizlet.com จะเป็นอย่างไรติดตามกันที่คลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้เหมือนเช่นเคยนะครับ และจะพูดแบบนี้ทุกๆ ครั้งนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ไปดูกันเลย โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปทดลองนะครับ ชวนทำความเข้าใจนิดนึงว่าในคลิปนี้ไม่ได้สอนสมัครใช้งาน ไม่ได้สอนสร้างนะครับ แต่จะพาไปเล่นเลย ส่วนใครสนใจจะเรียนรู้เกี่ยวกับการสมัครใช้งาน และการสร้างนะครับ ก็สามารถที่จะไปสืบค้นคลิปวิดีโอของ Teachdent Share ได้ โดยไปที่ YouTube แล้วพิมพ์คำว่า Quizlet เว้นวรรค Teachdent Share นะครับ ก็แนะนำให้ดูคลิปที่ 1 2 3 และ 4 นะครับ หลังจากนั้นก็กลับมาดูคลิปนี้ต่อก็ได้ หรือจะไปสมัครเองทดลองเองก็ได้ แล้วก็มาดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ สิ่งที่ผมเคยสร้างเอาไว้นะครับ เป็นไลบรารีทั้งหมด หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเลือกไป 1 อันที่เราต้องการจะเล่นนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกไปที่ Basic Device Grade T นะครับ Basic Device Grade T ก็กดคลิกเข้าไป 1 ครั้ง ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดคลิกไปที่คำว่า LIVE นะครับ ก็จะเขียนคำว่า New Activity ด้วยนะครับ Live Activity ตรงนี้กดคลิก 1 ครั้ง ตอนนี้เราอยู่ในหน้าของคุณครูนะครับ ในหน้าของคุณครูกดคลิก 1 ครั้งนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับ select your in class activity จากเดิมนะครับมีอันเดียวก็คือ classic นะครับ classic Quizlet Live นะครับ แต่นะครับน่าจะไม่แน่ใจนะครับ ผมก็เพิ่งเข้ามาดูเหมือนกันไม่แน่ใจว่ามีการ ปรับนานหรือยังแต่ว่าพอเข้ามาเนี่ยยังเป็นตัว beta อยู่ ซึ่งคำว่าตัว beta เนี่ย เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่าหลังจากนี้เมื่อเป็นตัว beta มีการทดลองใช้เสร็จแล้วเนี่ยจะมีการทำให้กลายเป็นตัวเต็ม หรือนะครับอาจจะมีการพับเก็บไป อันนั้นเราไม่รู้ในอนาคตนะครับ แต่เชื่อว่าถ้ามันเจ๋งถ้ามันดีก็น่าจะกลายเป็นเวอร์ชั่นเต็ม แต่ณเวลานี้เราไปทดลองในเวอร์ชั่นที่เป็นฉบับ beta พร้อมๆกันนะครับ กดไปเลยครับที่คำว่า checkpoint นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับในนี้เนี่ยผมได้สร้างชุดของ คำนะครับ หรือว่าชุดของข้อคำถามไว้ ทั้งหมด 12 อันนะครับ 12 อัน แต่ ตอนที่ นำไปเล่นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเราสามารถเลือกได้ นะครับ เราสามารถเลือกได้ตรงนี้ หรือจะกดไปที่ start a quiz 10 term นะครับ ก็คือทั้งหมด 10 อัน ผมไม่แน่ใจว่าเลือกได้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับ 3 4 5 6 7 8 9 10 อ๋อ ได้แค่ 10 อัน โอเค ได้แค่ 10 อัน น่าจะเป็นตัวทดลองใช้ได้ 10 อัน อันนี้เทอม ถ้าเป็น definition นะผมขอลองดูก่อนนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้น อ๋อ ไม่มี โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมเลือก 10 อันนะครับ หรือว่า เมื่อกี้มันมีปุ่มด้านล่างให้กดจะกดตรงนั้นก็ได้นะครับ แต่พอดี ผมลองเลือกทีละอันมันก็เลยขึ้นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดไปที่ปุ่ม create นะครับ อุ้ย เสียงดังนะครับ อู้เพลงใหม่ด้วย อย่างเจ๋งนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วขออนุญาตปิดเสียงดีกว่า หลังจากได้แบบนี้แล้วนี่คือหน้าจอของคุณครูนะครับ แล้วก็จะมีคำที่เขียนว่า รอนะ นักเรียนเข้ามา2คนถึงจะเริ่มเกมได้นะครับ ถามว่านักเรียนเข้ายังไงครับ นักเรียนก็จะต้องไปที่เว็บไซต์ www.quizlet.live นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะจำลองตัวเองเป็นนักเรียนสัก3คนนะครับ โอเค ผมขอคัดลอกเลย แล้วเปิดเบราว์เซอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ เข้าปึ๊บ โอเค เข้าปึ๊บนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นักเรียนก็จะต้องใส่โค้ด ซึ่งโค้ดในแต่รอบจะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะเป็น B5A C78 นะครับ ไม่แน่ใจว่าคัดลอกได้ไหม นะครับ ขออนุญาตคัดลอกดู โอเคได้นะครับ แต่ว่าเวลาที่คุณครูนำไปใช้ในชั้นเรียนเนี่ยนะครับ ก็จะฉายจอขึ้นมา แล้วก็ให้นักเรียนพิมพ์หรือนะครับ ที่เจ๋งคือนักเรียนสามารถที่จะเข้าผ่าน QR code ได้ หรือจะ Copy link เข้าไปใน ช่องทางที่ครูใช้ติดต่อสื่อสารกับนักเรียนก็ได้ นะครับ โอเค ผมจะกด นี่นะครับ ได้ละ ใส่ชื่อ นี่นะครับ หน้าจอของนักเรียนก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เห็นว่ามีคนเข้ามา1คนนะครับ ขออนุญาตทำต่อ ผมจะใส่อีก2คนนะครับเข้ามา โอเค2คนแล้วนะครับ ขออนุญาตอีกคนนึงนะครับ โอเคครับ สมมุติว่าตอนนี้นะครับ เรามีคนที่พร้อมจะเล่นเกมนี้ไปด้วยกันนะครับ ทั้งหมด3คนนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นเกมนี้พร้อมๆกันครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้นักเรียนเข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาที่จะเล่นเนี่ย คุณครูก็จะกดไปที่ปุ่ม create activity นะครับ กดเลย อ๋อ หลังจากนั้นหน้าจอของครูจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ขออนุญาตสลับหน้าจอไปมานะครับ หน้าจอของนักเรียนก็จะเป็นแบบนี้ คล้ายๆกับพวก Quizizz Kahoot นะครับ Blooket ทั่วๆไปนะครับ โอเค ผมเลยหลงลืมเลยว่านี่คืออะไรนะครับขออนุญาตลองกด อ๋อ นักเรียนตอบแล้วเป็นอย่างนี้ นี่หน้าจอเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเค อาจจะเสียงเงียบไปหน่อยเพราะว่าผมปิดเสียงไว้เมื่อกี้ อ๋อ จะเป็นในลักษณะแบบนี้ แล้วครูก็จะเช็คได้ด้วยว่านะครับ ใครตอบถูกนะครับ กด continue อ๋อ อยู่ในช่วงเบต้า ผมคิดว่าอาจจะยังไม่มีในเรื่องของการแข่งขัน แต่ก็เป็นอีกอันนึงที่นะครับ ใช้สำหรับการประเมินผลระหว่างเรียนรู้ได้นะครับ หรือว่า formative assessment นั่นเอง โอเค ลองกด อ๋อ แบบนี้นะครับ ลองกด continue ถ้าเกิดจบก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ โอเค ผมจะลองอีกข้อนึงนะครับ ข้อนี้ลองตอบผิดด้วย แล้วก็ตอบถูกด้วย จะเป็นยังไง โอเค เป็นแบบนี้ต้องรอนะครับ โอเค ถ้าเกิดยังไม่หมดเวลาสามารถกด continue ก่อนได้นะครับ ปึ๊บ โอเค ก็จะขึ้นว่าถูกอันนี้นะครับ ใครตอบผิดผิดหนึ่งคน อีกคนหนึ่งพอดีผมไม่ได้ตอบนะครับผม นักเรียนก็จะได้เขียนด้วยนะครับว่าตัวเองตอบข้อไหนนะครับ ถ้าเกิดตอบผิดก็จะเห็นข้อถูกด้วย ตรงนี้ถ้าเกิดถูกก็ขึ้นตรงนี้มีคำชมขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ อย่างที่บอกไปเป็นอีกอันหนึ่งที่ใช้สำหรับประเมินผลระหว่างเรียนรู้นะครับ formative assessment หรือว่าใครจะใช้ในช่วงของการทบทวนความรู้ก่อนเรียนก็ได้ หรือจะใช้เป็นการสรุปบทเรียนหลังจากที่สอนจบก็ได้ แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนเลือกไปใช้ในช่วงนั้นๆเลยนะครับ คลิปนี้ก็แวะมาส่งข่าวเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ด้วยแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะครับ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงและความปรารถนาดีจาก Teachdent Share นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมไปลองนะครับ โหมดใหม่ในเว็บไซต์ quizlet.com Checkpoint ดีจริงๆครับ